โอเคครับอาจารย์จรัญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมชื่อจรัญ หนองบัวครับ ก็เป็นศิลปินอิสระฮะมาจากสตูดิโอดินแปลงร่างที่กรุงเทพสมุทรปราการ ฮะ
ครับผม วันนี้ชิ้นงานของอาจารย์ในเวิร์กช็อปเป็นอะไรยังไง อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อ่าชิ้นงานของผมก็ก็ ทำให้มันเป็นคือใจใจเราต้องเริ่มต้นเลยนะฮะก็ก็จะทำเป็น
ครับ
สัตว์ในหิมพานต์ซึ่งสัตว์ในหิมพานต์เราก็รู้แล้วว่าเราก็เห็นเป็นสัตว์ที่มัน แปลกประหลาดไปจาก สัตว์ที่เราเห็นทั่วไป
ครับ
นะบางมุมก็อาจจะเห็นเป็นอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นบางมุมอาจจะเห็นเป็นช้าง
อืม
หางเป็นปลา
อืม
นะฮะแล้วก็บางทีก็มีเป็นควาย หางเป็นหางเป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยมี
ครับ
ควายแต่ก็มีเกล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็ก็ได้ไอเดียมาจากสัตว์ในหิมพานต์นะครับก็ก็มาทำให้มันสอดคล้องกับเมืองเมืองวรรณคดีเมืองดนตรีของสุพรรณนะสุพรรณก็เป็นเรื่องเมืองเราก็รู้ว่าเป็นเมืองของเกี่ยวกับวรรณคดีมีเมืองดนตรีเมืองเพลงเพลงไหมเพลงก็เลยทำโดยใช้เทคนิคก็คือใช้ดินขึ้นดินแบบสลับ
สลับก็คือเป็นชิ้นๆแผ่นๆ
แล้วก็ เป็นชิ้นแผ่นซึ่งซึ่งสลับเนี่ยเราก็บอกแล้วผลผลของมันก็คือเป็นแผ่น แต่ว่าผมใช้ส่วนที่ผมให้มันทำงานจริงๆก็คือส่วนสันที่มันให้มันให้มันเกิด shape เกิดฟอร์มขึ้นมาเป็นรูปร่างอย่างที่ผมพูดก็คือเป็นสัตว์ในหิมพานต์ก็จะมองก็ก็จะมองได้หลายมุมมองมองมุมแปลกๆไป นะฮะว่ามุมมุมนึงอาจจะเป็นอาจจะเป็นสัตว์ตัวหนึ่งผมก็ผมก็ไม่ทำสัตว์ตัวเดียวมุมนึงก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งมุมนึงก็แต่มองแล้วแต่จริงๆแล้วการที่มันจะเกิดเป็นเป็นฟอร์มได้ก็คือเกิดจาก
อืม
outline รอบนอกของมัน
อืม
แต่ถ้ามองมอง detail ข้างในของมันก็ก็จะเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของของของ slab ของของพื้นผิวของดิน นะแล้วก็ ประสานกับเทคนิคของการที่มันพอเป็น slab มันก็มีมันมีรอยต่อเพราะฉะนั้นเราก็ใช้รอยต่อพวกนี้
ครับผม
สร้างเป็น ฟอร์มเป็น element ก็คือก็คือเป็น ชั้นเชิงใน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 การการสร้างประติมากรรม
คือเป็นรูปทรงอิสระมองได้หลายมุม
ประติมากรรม อ่าใช่ก็คือก็คือให้มันให้มัน มันมองได้คือคือถ้ามองเป็นภาพรวม
นะ
มันก็จะเห็นเป็นอาจจะเป็นสัตว์ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีลักษณะไปแต่ถ้ามองเป็น
อืม
detail มันก็จะเป็นเรื่องราวของพื้นผิว นะ ของพื้นผิวของดินพื้นผิวของ ของ ร่องรอยของของดินที่เกิดขึ้น
ทีนี้เทคนิคในการใช้ดินแผ่นที่เป็นสลับอย่างเงี้ยมาต่อต่อกันเนี่ยมันยากง่ายมันมีข้อควรระวังหรือมันมีอะไรพิเศษกว่าการขึ้นรูปด้วยมืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
อืมที่ก็คล้ายๆกันมันก็มันก็คือการขึ้นรูปมือด้วยมือชนิดหนึ่งคล้ายๆกันแต่แต่มันก็จะต่างจากวิธีการขึ้นรูปแบบคอยแบบ slab เพราะว่าอันนั้นมันมันต่อกันขึ้นไปโดยโดยเบ็ดเสร็จ
อืม
แต่ slab เนี่ยมันต้องอาศัยอาศัยทักษะในการต่อ ต่อชิ้นงานให้เข้ากัน
ครับ
ไม่งั้นมันถ้าต่อไม่ดีมันก็จะแยก
อืม
ออกจากกันได้
อืม
ก็ต้องใช้ข้อความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็จังหวะ
แล้วมันจะอยู่ตัวไหมครับ
ใช่ก็อยู่ที่เราต้องต้องดูจังหวะของมันเช่นเช่นอย่างเนี้ย มันจะอยู่ได้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้ามันเราเราตะวางเฉยมันอยู่ไม่ได้มันก็ต้องใช้เวลาให้มันให้ข้างล่างมันมี
อ่า
support มีน้ำหนักที่มันหรือมันเซ็ตตัวให้มันพอที่จะมันจะต่อของมันกันได้เมื่อเมื่อพอมันต่อกันแล้วเสน่ห์มันคือเมื่อมันต่อของมันแล้วมันติดแล้วที่โดยโดยใช้วิธีการของเราเนี่ย
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อมันประสานกันแล้วมันกลายเป็นดินชิ้นเดียวกันซึ่ง
อืม แล้วมันก็กลายเป็นชิ้นเดียวกันเลย
ซึ่ง ใช่แต่มันแต่มันก็ยังยังทิ้งร่องรอยซึ่งต่างจากที่เขาขึ้นกันกันไป
ได้
มันจะมีร่องรอย
ส่วนภายนอกอาจารย์ทำ texture ด้วยลายขีดหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ก็ก็ก็ด้วยที่ผมทำมันให้มันเป็นเป็นตัวสัตว์ก็ก็อยากให้มันให้มันให้มันมีลักษณะคล้ายๆของขนสัตว์อะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับผมในตัวแล้วเดี๋ยวอ่าพอเสร็จแล้วชิ้นงานอาจารย์จะสูงประมาณไหนอะไรยังไง หรือว่าเท่านี้เลย
ตอนนี้ก็ ยังฮะ <laughs> ยังยังก็ตรงเนี้ยมันก็จะรอเวลาที่มันจะต่อขึ้นไป
อ๋อก็คือรอรอให้เซ็ตตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะต่อ
ใช่ไม่งั้นมันก็จะต่อไปได้
อ๋อในส่วนตัวนั้นแล้วเผาอะครับอาจารย์ลงสีอะไรยังไงนะ
เผานี่คงเดี๋ยวต้องรอดูตอนมันที่ออกมาแล้วก็ลองรอดูสีแล้วก็รอรอดูวัตถุดิบที่ที่ทางวิไลเขามีให้
อืมว่าจะเป็นยังไง
ใช่ฮะ
ได้แต่ก็คาดหวังว่าจะออกมาก็สมบูรณ์สวยงาม
ใช่ก็ก็คิดได้ง่ายครับถ้าง่ายๆคือถ้า พอเราทำเพราะเรามี texture เรามีพื้นผิวถ้าเราเคลือบธรรมดามันก็มันก็พื้นผิวมันก็จะทำงานของมันอีกอีกส่วนอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืมในส่วนตัวนั้น
เมื่อเมื่อเมื่อตอนเราเคลือบ
ได้ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับงานเนี่ยนิทรรศการศิลปกรรมนานาชาติที่สุพรรณครั้งเนี้ยอาจารย์มาครั้งแรกไหมแล้วรู้สึกยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อ๋อผมผมมาครั้งที่สองมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วฮะก็มาครั้งที่สองก็ความรู้สึกก็
ครับผม
ว่าเราเรา เพื่อนพี่พี่น้องนะฮะเคยเรียนกันมา เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันในมหาวิทยาลัยแล้วก็มีรุ่น เพื่อนๆจากสถาบันอื่นๆเราเป็นศิลปะแล้วก็ก็ถือว่า ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนแล้วก็ได้เห็นเห็นผลงานของคนอื่นได้คุยเรื่องเทคนิค แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นการพัฒนาวงการเครื่องเคลือบดินเผา นะฮะแล้ววงการศิลปะของบ้านเรา เพราะกิจกรรมพวกนี้ผมว่าก็ดีเพราะว่า แทนที่ พวกมหาอาจารย์ที่เขาอยู่ในมหาวิทยาลัย
ครับผม
เขาก็สอนหนังสือเขามีในอย่างหนึ่งเขาก็มีแนวคิดอย่างหนึ่งเรื่องเรื่องของเขา
ก็อีกอย่างหนึ่ง อ่า
เราเป็นศิลปินอิสระเราก็มีทำงานเรื่องศิลปะเพื่อเพื่อยังชีพนะแต่เมื่อได้แลกเปลี่ยนกันเราก็มีไอเดียในการทำงานของเราต่อไป
ก็ดีเลย
ก็ดี
อาจารย์มองวงการเซรามิก art บ้านเราเป็นไง ceramic art
บ้านเราถ้าถ้าถ้ามองบ้านเราผมก็ทำงานด้านเซรามิกมานานมากนะฮะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าช่วงสิบปีหลังเนี่ย
ครับ
ช่วงสิบปี เนี่ย ด้วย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 การเคลื่อนไหวด้วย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 กลุ่มคน นะแล้วก็ด้วยด้วยสถานศึกษาผ่านกิจกรรมแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างทำให้ วงการเซรามิกอ่ะมันมัน มันเปลี่ยนเปลี่ยนแนวโน้มขึ้นไปดีดีมากๆสมัยก่อนเราจะเห็นว่า เมื่อเด็กเรียนจบเมื่อผมเรียนจบ ทุกคนจะต้องจะทำเซรามิกต้องเข้าโรงงาน
อืมก็คือเป็นอุตสาหกรรมไปหมด
ใช่ปัจจุบันเนี้ยพอพอพอมีเรื่องเรื่อง art เรื่องก็สามารถทำงาน art แล้วก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ได้ทำ product อะไร แล้วก็มีเวิร์กช็อปให้แลกเปลี่ยนมันก็พัฒนาขึ้นขึ้นเร็วขึ้นมากในช่วงสิบปีหลังนี้